เพชรบูรณ์ สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ไม่ต้องไปไกลถึงเชียงใหม่หรือปาย ที่เพชรบูรณ์เราก็สามารถสัมผัสได้ถึงอากาศอันหนาวเย็นได้ตลอดทั้งปี อีกทั้งความงามของป่าเขาและธรรมชาติที่กลายเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของนักเดินทางที่ต่างแสวงหาความงามอันสุดแสนจะบริสุทธิ์ ฤดูกาลที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวเพชรบูรณ์มากที่สุดก็คงไม่พ้นฤดูหนาว ฤดูแห่งการผลิดอกออกผลของพันไม้เมืองหนาว ที่บรรดาไม้ดอกต่างๆ จะแย้มกลีบเบ่งบาน อวดสีสันสวยงาม อีกตลอดสองข้างทางอย่างละเลียดด้วยสายหมอกขาว ล่องลอยอยู่เหนือยอดเขาให้เห็นเป็นกำไรชีวิต ภูทับเบิก ยอดเขาสูงที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์ จุดชมทะเลหมอกอันสวยงาม ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่มาเยือนได้เป็นอย่างดี จนกลายเป็นหนึ่งใน Unseen Thailand ที่ทุกคนไม่ควรพลาด ร่วมสัมผัสกับความเย็นจนควันออกปากที่ภูทับเบิก ที่นี่ไม่ใช่เพียงไร่กะหล่ำปลีที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา แต่นี่คือสวรรค์ของเหล่านักเดินทางอย่างแท้จริง กับอุณหภูมิที่หนาวเย็นบนแปลงกะหล่ำปลี มีปุยหมอกจางๆ กว้างใหญ่ที่สุดในประเทศ หากใครได้มาเยือนอย่างดินแดนแห่งนี้ มักมีคำพูดติดปากว่า พักเขาค้อหนึ่งคืน อายุยืน1 ปี เขาค้อ อนุสรณ์แห่งความทรงจำ อดีตการของสมรภูมิอันสำคัญที่ยังคงธรรมชาติอันงดงาม กับอากาศที่เย็นสบาย เต็มไปด้วยหมอกขาวแทบตลอดทั้งปี และยิ่งถ้าเป็นในฤดูหนาว เมืองเขาค้อแห่งนี้ก็จะหนาวเหน็บอบอวลไปด้วยทะเลหมอกทั้งเมือง จนได้รับการขนานนามว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย แม้วันนี้ร่องรอยของความเจ็บปวดจะได้เลือนลางลงไปแล้ว แต่บนยอดสูงสุดของเขาค้อแห่งนี้ ยังเป็นที่ตั้งของอนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขาค้อ ที่ผนังภายในได้บันทึกประวัติอนุสรณ์แห่งผู้เสียสละ และรายชื่อวีรชนสละเลือดเนื้อและชีวิตให้แก่ประเทศชาติ ทั้งยังสามารถท่องเที่ยวในรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร นั่นคือการท่องเที่ยวบนสถานที่จริง ที่ซึ่งเรื่องราวแห่งประวัติศาสตร์ ร่องรอยของสงคราม และความเจ็บปวดจะยังคงเป็นอนุสรณ์เพื่อเตือนสติของคนไทย ให้รู้รักสามัคคี ผ่านการถ่ายทอดที่พิพิธภัณฑ์อาวุธฐานอิทธิ นอกจากนั้นที่พระตำหนักเขาค้อก็นับเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เต็มไปด้วยวิวทิวทัศน์โดยรอบของพระตำหนักที่คราคร่ำไปด้วยพันดอกไม้สีสันสวยงามหลากหลายชนิด และแนวต้นสนป่าที่เรียงรายทอดเป็นแนวยาว ที่นี่จึงเป็นแหล่งชมทะเลหมอกและทัศนียภาพที่สวยงามมากอีกแห่งหนึ่ง พบกับป่าสนที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองไทย ณ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ป่าผืนใหญ่อันอุดมสมบูรณ์ แหล่งเดินป่าดูนกและผีเสื้อนับร้อยชนิด ตื่นตาตื่นใจไปกับการชมป่าเต็งรัง และป่าเบญจพรรณพร้อมทั้งพันไม้นานาชนิด ทั่วบริเวณอันเป็นมนต์เสน่ห์แห่งป่าสนที่น่าเที่ยวชม และศึกษาระบบนิเวศวิทยาเป็นอย่างยิ่ง สำหรับผู้ที่ชื่นชอบท่องไปในดินแดนแห่งประวัติศาสตร์และเมืองโบราณ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพก็ยังคงไว้ซึ่งความสมบูรณ์แห่งอดีตกาล ทั้งความสวยงามและความขลังด้วยกลิ่นอายแห่งยุคสมัยไว้ได้เป็นอย่างดี นอกจากจะได้ชมพระปรางต่างๆ ที่มีศิลปกรรมอันงดงามตามแบบฉบับสถาปัตยกรรมขอมแล้ว ที่นี่ยังมีหลุมขุดค้นทางโบราณคดี ที่ขุดพบโครงกระดูกมนุษย์ พร้อมสิ่งของเครื่องใช้อายุกว่า 2,000 ปี ที่มีสภาพสมบูรณ์ เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงร่องรอยอารยธรรมโบราณของชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ณ เมืองเพชรบูรณ์แห่งนี้ อีกทั้งร่วมสักการะพระพุทธมหาธรรมราชา พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือหากอยากจะเลือกซื้อผักและผลไม้เมืองหนาวสดใหม่จากไร่ การท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็สามารถทำให้คุณอิ่มท้องและอิ่มเอมใจไปพร้อมๆกัน ที่ไร่กำนันจุน และไร่ BN สวนเกษตรแบบผสมผสานที่มีอากาศหนาวเย็นตลอดปี เอื้อต่อการปลูกพันไม้เมืองหนาว ผลิตผลสดใหม่จากไร่มีจำหน่ายตลอดทั้งปี รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ผลไม้แปรรูปนานาชนิด และที่นี่ยังอนุญาตให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมแปลงสาธิตพืชผลทางการเกษตร และชมการเก็บผลิตผลต่างๆได้อีกด้วย ความท้าทายและความสุขใจที่ได้หลังจากที่เอาชนะความสูงและความเสียว ที่สำคัญคือการเอาชนะความกลัวในจิตใจที่นับเป็นรางวัลอันยิ่งใหญ่ หลังจากผ่านการทดสอบกับกิจกรรมต่างๆอันท้าทายที่ทั้งเสียว สนุกและมัน แถมปลอดภัย 100% ที่ไม่ว่าใครก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกได้ นับเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมใหม่ที่คุณต้องไม่พลาด ความสุขอันรื่นรมทั้งบรรยากาศดีที่พักสวย อาหารอร่อย บนวิถีชีวิตอันเรียบง่าย และแสนสุขอย่างแท้จริงที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่พร้อมให้นักท่องเที่ยวผู้แสวงหาทุกคนได้เข้ามาสัมผัส และเมื่อหากได้มาเยือนสักครั้งในชีวิต หลายคนคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่า เพชรบูรณ์คือดินแดนแห่งการท่องเที่ยวอย่างแท้จริง ที่หากใครได้มาสัมผัสก็ต้องประทับใจอย่างไม่รู้ลืม